จะมีดงทากหรือว่างานทากเนี่ยมากเลยนะคะ ซึ่ง ในค่ำคืนวันนั้นค่ะประรำพิธีแห่งนี้นะคะและยืนเข้าแถวเหมือนดังที่ท่าน ค่ะซึ่งท่านปลัดก็มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยและก็สวยงามอย่างที่สุดรายละเอียดในกิจกรรมพิเศษ ค่ะตอนนี้ วางพวงมาลา ผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ที่ นั่นคือเป็นต้นไปค่ะ โรงพยาบาลสวี
ข้าพระพุทธเจ้า นายพิสิทธิ์ ฤทธิพิชัยสงคราม นายอำเภอสวีพร้อมด้วยข้าราชการพลเรือน ทหารตำรวจ พนักงานรัฐวิสาหกิจ สถาบันการศึกษา สมาชิกองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้านจิตอาสาพระราชทานและประสบนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ที่มาชุมนุมพร้อมเพรียงกันณที่นี้ ต่างน้อมจิตตั้งมั่น นานับประการเพื่อประโยชน์สุขแห่งปวงประสบนิกร โครงการในพระราชดำริน้อยใหญ่ จำนวน 4,741 โครงการไพศาลกระจรกระจายไปทั่วทิศสารทิศ ด้วยหลักโลกิตที่บริสุทธิ์ของปวงข้าพระพุทธเจ้า
สมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในห